ร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา เมื่อรู้โหน่ง ชะชะช่าตลกดังสุดเศร้าอาลัย โพสต์สูญเสียครั้งสำคัญ คิดถึงมากที่สุด เสียใจที่สุด ตลกดังสุดเศร้าสูญเสีย ร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา เมื่อรู้โหน่ง ชะชะช่าสุดอาลัย โพสต์สูญเสียครั้งสำคัญ โดยโหน่ง ชะชะช่าตลกคนดังของแก๊งสามช่า โพสต์ภาพขึ้นจอดำเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมข้อความสุดเศร้าอาลัยด้วยว่า หลับให้สบายนะครับพี่ตู่ พี่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เปิดร้านบะหมี่โหน่ง ชะชะช่าที่นครนายก ขยันทั้งผัวทั้งเมีย ไม่เคยได้ยินคำว่าเหนื่อยจากปากของสองผัวเมียนี้เลยทำทุกอย่างในร้านในบ้านไม่เคยบ่น ใช้อะไรก็ทำให้ทุกอย่าง จริงๆขอให้เอ่ยปากช่วยคิดช่วยทำทุกอย่าง บางทีเห็นเราทำก็อาสามา ทำให้เสียดายมากๆ เสียดายมากๆ คิดถึงมากที่สุด เสียใจมากๆ ร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา เมื่อรู้ว่าพี่ตู่ไม่ได้อยู่กับผมและครอบครัวของผมแล้ว พี่โบโทรมาบอกว่าพี่ไปแล้ว ผมเสียใจที่สุด รักพี่ตู่ พี่แพงมากๆนะครับ หลับให้สบายนะครับพี่ตู่ ฮีโร่ในดวงใจของครอบครัวผม ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับและชาวเน็ต ต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจด้วยเป็นจำนวนมาก